นี่กับพี่
นี่คุณผู้ชมเราก็จะปลูก
พี่กัน
นี่ครับ
เออบ่เดียวนะ
เราก็จะปลูกเป็นแนวรั้วแนวรั้วก็เราเสียดายครับ เสียดายพื้นที่เราสามารถที่จะปลูกแนวรั้วได้ นี่ผมห่างผมก็ไม่ได้วัดอะไรมากมายก็
3 คูณ 3
ดูสายตาเอาก็9เอาครับ3 เมตรนะครับ ที่ปลูก3 เมตรเพราะว่าต้องการให้ต้นเขา เบียดกันและขึ้นสูงๆนะคุณผู้ชมนี่ครับบรรยากาศ ที่เราขุดไว้แล้วก็ เพื่อนๆก็เป็นคนปลูกไปผมก็เป็นคนขุด ผมใช้จอบขุดสบายกว่าครับเพราะดินที่จังหวัดน่านตอนนี้ฝนตกลงมาก็รู้สึกว่าขุดง่ายครับ ขุดไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปครับ เราขุดไม่เยอะหรอกครับคุณผู้ชมลงไปประมาณสัก ประมาณ15 เซนก็พอครับเพราะว่า เขาไม่ลึกเหมือนต้นยางพาราเท่าไหร่ครับ เราเพียงแต่ให้ กลบดินสักเล็กน้อยก็พอครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพของประเภทโซเล่นะครับรองพื้นนะครับ ใส่แบบง่ายๆคุณผู้ชม
ปลูกต้นนี้โอเคเนาะ แต่ยุ่งยากเลยเขาจะ
ปลูกง่ายเลยยางพารากันนะ
อืม พยายามพยายามก็บอกของเราแล้ว
ปลูก นี่มันปลูกตื้นหน่อ
อืม
นี่พุดน้อยเยอะมาเสียแห้งปลูกไว้นะ กะออกไปกะใส่เปล่า เราก็ให้นี่มันเป็นแดนรั้วนะครับแดนรั้วของอีกเจ้าหนึ่งเราก็ยกขึ้นมาประมาณสัก จากแนวรั้วมาก็2 เมตรก็พอแล้วครับให้มันอยู่ใน พื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ
เออทำไปก็บอกโหนี่นะเห็นไหม มีเลยโหนี่3 ปี
3 ปี
ต้นอันนี้นี่สองคนต้น
อืม
เจ้าไม่พอมานะ
เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ เขาโตแล้วนะครับ ปลูกแค่12 เดือนนะครับ มาดู บรรยากาศนะครับว่าเขาสูงเท่าไหร่นะครับ มาดูต้นนี้ครับที่เราปลูกมาปีที่แล้วนะครับ ฝนที่แล้วนะครับมาฝนที่นี้ก็12 เดือนคุณผู้ชม มาดูความสูงครับ ถือว่าเขาโตไวพอๆกับยางพาราแล้วครับเนี่ย <laughs> คือผมสูง170นะครับเจ้าตัวนี้มันสูงขึ้น ประมาณ180ได้ครับต้นที่สูงๆดินดีๆนะครับนี่ครับ เราก็ใส่ปุ๋ยเข้าบ้างครับ ปุ๋ยก็ ส่วนมากจะปุ๋ยเคมีผมใส่ปุ๋ยเบอร์15แล้วปุ๋ยชีวภาพเม็ดนะครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบายครับ